สาธุสาธุสิทธิกัมมังอาราธนาสิทธิกัมมังมหาพุทโธสิทธิกัมมังมหาธัมโมสิทธิกัมมังมหาสังโฆข้าพเจ้าขอเดชะตบะบุญบารมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อริยเมตไตรมหายานปูข่าวตลอดแห่งอริยเมตไตรมหาพุทโธทุกพระองค์กสิณทิพย์ร้อยเกี้ยวพันกอร้อยหนึ่งพันต้นข้าพเจ้าขอเป็นเสวตฉัตรมหาอำนาจวาสนามหาพุทโธในครั้งนี้จงบังเกิดในเถิด สาธุสาธุนาภมมามหาภมมาสิทธิอัฏฐามหานาตังเอกโรนาเสติสิทธิภมมามหาพุทโธ ภมมาสัพพนาตังเอกโรนาเสติสิทธิภมมามหาพุทโธข้าพเจ้าขอคารวะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดอานิสงส์แห่งอริยเมตไตรมหายานคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดแห่งอริยเมตไตรมหายานบุญญาฤทธิ์ของอริยเมตไตรมหาพุทโธภูมิเจ้าที่เจ้าทางตลอดเคหสถานมหายานปู่ขาวอริยเมตไตรมหาพุทโธ พมาสัพพนาตังเอกโรนาเสติข้าพเจ้าขอไหว้วันทาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลตลอดลูกตาอำนาจวาสนาขอจงมาเป็นตบะเดชะบุญบารมีด้วยอานิสงส์อริยเมตไตรมหายานตำหนักเทพพุทธคุณเทพปู่เขาคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์สิทธิกำมังมหาพุทโธจงบังเกิดนี่คืออริยเมตไตรมหายานเพื่อประกอบพิธีกรรมอริยมหาพุทโธอัญเชิญอมหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตดวงวิญญาณสังขารเพื่อเปิดบุญบารมีอำนาจวาสนาเพื่อเป็นตบะเดชะแห่งโชคลาภวาสนาความสุขความเจริญทรัพย์สินเงินทองอริยเมตไตรมหายานในครั้งนี้จะเป็นเสวตฉัตรได้หรือไม่ข้าพเจ้าจึงขอต่อองค์แม่พระธรณีภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าป่าเจ้าเขาที่เป็นอริยเมตไตรมหายานข้าพเจ้าขอบุญบารมีเทพปู่เขาอริยเมตไตรมหายานตลอดปู่เขาผู้บังเกิดเป็นพุทธทาสมหาพุทโธในครั้งนี้ด้วยแต่เวตฉัตรมหายานสิ่งไหนประการใดที่ข้าพเจ้าตลอดญาติโยมมนุษย์ทั้งหลายได้กสิณทิพย์ในครั้งนี้เพื่อขอบุญบารมีเพื่อเจริญทรัพย์แห่งบุญบันดาลความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนยากตานังพมมาเสติยันตังข้าพเจ้าขออริยเมตไตรมหายานแม่พระธรณีภูมิเจ้าที่ณอนุสงฆ์วัดถ้ำแก้วจงมาเป็นโพธิสัตว์ญาณให้บังเกิดอริยนสงฆ์ในครั้งนี้ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอริยมหาพุทโธแห่งธรรมอริยนสงฆ์สิทธิกัมมังองค์พญางูขาวอำนาจวาสนาผู้มีฤทธิ์มีเดชเสกยันตามหาพุทโธในครั้งนี้ให้เป็นตบาเดชะตลอดทุกองค์ทุกตนที่ข้าพเจ้าได้อานิสงส์อริยเมตไตรมหายานแห่งคืนนี้ครั้งนี้จะบังเกิดเป็นบุญบันดาลได้หรือไม่มนุษย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้เป็นอริยเมตไตรมหายานไม่ว่าจะจะเป็นหญิงหรือชายไม่ว่าปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนหลวนข้าพเจ้าขอได้นำอัฏฐมหาพุทโธในครั้งนี้เพื่อขอขมาบุญอำนาจวาสนาสิทธิพมามหาพุทโธจงบังเกิดสิทธิพมามหาธรรมโมจงบังเกิดสิทธิพมามหาสังโฆ จงบังเกิดนี่คือพุทธทาสมหายานนี่คือกรรมเก่านี่คืออานิสงส์กิเลสแห่งบุญอำนาจวาสนาจะบังเกิดได้หรือไม่ข้าพเจ้าจึงขอต่อบุญญาฤทธิ์อำนาจวาสนาข้าแต่ปู่ขาวมหายานข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงวิญญาณสังขารสรีระมหายานของท่านที่สิงสถิตณเคหสถานมหายานอริยมหาพุทโธอาสมแห่งนี้หรือวัดวารามแห่งนี้เพื่อเป็นแก้วแก้วกัลยาณมิตรจะบังเกิดเป็นพุทธทาสมหายานได้หรือไม่ข้าพเจ้าจึงขออริยเมตไตรมหายานในครั้งนี้จงบังเป็นพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาพุทโธละรวยธรรมโมละรวยสังโฆละรวยจงบังเกิดอริยเมตไตรมหายานพุทโธจงขจัดธรรมโมขจัดสังโฆขจัดภัยพิบัติจงหลีกจงหนีข้าพเจ้าขอคัมภีร์ทองคำจงบังเกิดเป็นรางวัลอำนาจวาสนาแก่มนุษย์โลกทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอริยเมตไตรมหาในครั้งนี้ยังมีมนุษย์ทั้งสามยังมีมนุษย์ทั้งหลายได้มาขอพรขอจุติดวงวิญญาณสังขารเป็นครั้งที่หนึ่งอริยเมตไตรมหายานจะบังเกิดได้หรือไม่ขอบุญญาฤทธิ์มหายานเทปูเขาตลอดปูเขาผู้เป็นอสิริตสัตว์มหาพุทโธณอาสมแห่งนี้ณวัดวารามแห่งนี้เพื่อเป็นบุญบันดาลตลอดคำพญางูเขาอำนาจวาสนาจงมาเป็นบุญบันดาลให้บังเกิดให้เกี่ยวเพชรเกี่ยวงาให้บังเกิดเป็นบุญบันดาลอำนาจวาสนาจงมามะมามานะชาลิติมหาพุทโธจงบังเกิดอริยเมตไตรมหายานจงบังเกิดยากตานังพรหมาสิทธิกัมมังมหาพุทโธอำนาจวาสนาตบะเดชะบุญบารมีข้าพเจ้าศิษยานุศิษย์เทปูเขาอริยเมตไตรมหายานปู่เทพมงคลขอจงกรมภาวนามหายานว่าสิ่งไหนประการใดที่ข้าพเจ้าได้มาขอขมาบุญอำนาจวาสนาต่อดวงวิญญาณสังขารอริยเมตไตรมหายานแห่งปู่ขาวอริยเมตไตรมหายานไม่ว่าท่านจะเป็นคณะนับอริยนสงฆ์ในอดีตชาติหรือท่านจะเป็นมุนีดาบสมหายานใดข้าพเจ้าอริยเมตไตรมหายานต่อดวงวิญญาณสังขารมหาพุทโธในครั้งนี้จงเกิดเป็นอริยเมตไตรแก่ญาติโยมหรือมนุษย์ทั้งหลายความสุขความเจริญกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกัมมุติตามมหายานแห่งความสุขความเจริญโหตุมหาพุทโธจะบังเกิดได้หรือไม่ข้าพเจ้าขอบุญบันดาลยากตานังโหตุมหาพุทโธต่อดวงวิญญาณสังขารปู่เขาจงมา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 ยากตานังพรหมาสลีมหาพุทโธจงบังเกิดสลีมหาธรรมโมจงบังเกิดสลีมหาสังโฆจงบังเกิดข้าพเจ้าขออริยเมตไตรมหายานองค์พญางูขาวตลอดห้วยหนองคลองบึงไม่ว่าขุนคีรีพนมไพรอำนาจวาสนาขุนเขาอำนาจแห่งบรมโกศมหาพุทโธในครั้งนี้จงมาเป็นเสวตฉัตรแปดงวดติดติดคงคงฟ้าคงดินแก่วัดวารามสถานวัดแห่งเคหสถานมหาแห่งถ้ำแก้วแห่งนี้ให้เป็นฤทธิ์ให้เป็นเดชเสกยันตมหาพุทโธเป็นวาจาอันศักดิ์สิทธิ์เนรมิตต่ออารมณ์ฟ้าองค์ดินกสินถึงลูกขาดอำนาจวาสนากรรมเก่าบุญเก่าอริยเมตไตรต่อดวงวิญญาณสังขารข้าพเจ้าขออริยเมตไตรมหายานถ้าสิ่งไหนวาจาใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินในพุทธทาสมหายานแห่งนี้ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมขอบุญญาฤทธิ์มหายานเทปูของเขาหรือปู่เขาจงเป็นฤทธิ์เป็นเดชมหาอำนาจวาสนาเป็นบุญญาฤทธิ์ในครั้งนี้เพื่อเป็นโพธิสัตว์ญาณโพธิสัตว์อำนาจวาสนาลูกค้าต่อเจ้ากรรมและนายเวรจงมามะมามาสลิมหาพุทโธสลิมหาธัมโม สิริมหาสังโฆจงบังเกิดข้าพเจ้าขอบุญญาฤทธิ์อำนาจวาสนาต่อปู่ขาวมหาพุทโธในครั้งนี้จงมาเป็นเรือนแก้วจงเป็นเคหสถานมหายานให้มนุษย์หลั่งไหลมาขอพรขอบุญบันดาลเพื่อบูรณะสถานมหายานแห่งนี้ที่ท่านได้สร้างเป็นสเวตฉัตรมหาพุทโธจงมาเถิดจงประทานเถิดปู่เอ๋ยปู่ปู่เอ๋ยปู่ถ้าวันนี้เป็นมหาพุทโธก็ขอให้จงเป็นรางวัลชีวิตเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งตลอดสองตัวบนและสองตัวล่างสามตัวหน้าหลังหรือรางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าดาบทมหามุนีองค์ใดตนใดจงร่วมเป็นอนุสงส์แห่งบุญกรรมขอจงมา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 สิริมหาพุทโธสิริมหาธโมสิริมหาสังโฆข้าพเจ้าขอกล่าวภาวนาว่าพุทโธรัตนังธโมรัตนังสังโฆรัตนังอรหังมหาพุทโธจงมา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 สิทธิสิทธิพมามหาพมาอริยมหาพุทโธจงบังเกิดเถิดสาธุสาธุสาธุ เอาไปปักลูกปักตรงกระถางธูป กรรมใด วจีใด มโนใด อัฏฐมหายานด้วยจิตอันประเสริฐ สิทธิกัมมังมหาพุทโธข้าพเจ้าขออโหสิกรรมจงเป็นอริยเมตไตรตัวดวงวิญญาณสังขารอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเป็นอมิตังมหาพุทโธเถิดสา จุดบุหรี่ถวายท่านหน่อยลูกจุดบุหรี่ถวายท่านหน่อย
บุหรี่อยู่นี่ป่ะ
จุด บุหรี่ถวายท่านเอาน้ำถวายท่านหน่อย ม้วนบุหรี่ถวายท่านจุดม้วนบุหรี่ถวายท่านลูก พมมามหาพุทโธพมมามหาธัมโมพมมามหาสังโฆจงบังเกิดอริยมหาพุทโธจงบังเกิดข้าพเจ้าขอบุญญาฤทธิ์แห่งดวงวิญญาณสังขารมหาพุทโธปู่ขาวจงมาเป็นรางวัลชีวิตแก่มนุษย์จงเป็นสร้อยสังวานอันศักดิ์สิทธิ์แก่มนุษย์จงมาสัมมาบัติมหาพุทโธต่อเจ้ากรรมและนายเวรอหิงสามหาพุทโธไม่ว่าจะอยู่ป่าเขาลำเนาไพรก็ขอให้เป็นมุนีผู้ประเสริฐด้วยบุญบันดาลข้าพเจ้ามหาพุทโธเสตินันตังดวงวิญญาณสังขารมหายานผู้บริสุทธิ์จงร่วมเป็นพุทธมกะมหายานข้าแต่องค์แม่พระธรณีข้าแต่มหายานองค์พญางูขาวข้าแต่อัฏฐมหายานดวงวิญญาณสังขารของปู่ขาวข้าพเจ้าขออัญเชิญจงลงมาอริยเมตไตรมหายานแก่ข้าพเจ้าให้บังเกิดเป็นอิทธิฤทธิ์มหาพุทโธด้วยวาจาอันศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีจงบังเกิดเถิดจงบังเกิดจงบังเกิด มนุษย์โลก ลูกหลานเอ้ย ลูกหลานเอ้ย อืม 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 เสตินันตังมหายาน เสตินันตังมหาพุทโธ มามะมามายากาตานังหูตูมหาพุทโธ มีอะไรเนาะลูกหลาน มีอะไรเนาะญาติธรรมทั้งหลาย อืม
ขอโชคขอลาภจากปู่เจ้าค่ะ
อื ม
ขอบุญวาสนาเจ้าค่ะ
บุญบันดาลให้บังเกิดทรัพย์ ความสุขให้บังเกิดแห่งอานิสงส์ แก้วมณีโชติคือดาบทมหาพุทโธผู้บริสุทธิ์ เออ คิดดีทำดี ช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือมนุษย์โลก เป็นบุญบันดาล ขอให้เกิดแห่งผลาบุญแห่งความสุขและเจริญรุ่งเรือง ข้าพเจ้า มหาพุทโธเสตินันตังปู่ขาว ขอเป็นบุญญาณิพุทธทาสมหายานในครั้งนี้ ว่าบุญหรือกรรมที่สร้างมา ล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เออดีใจมากๆ ดีใจหลายลูกหลาน ที่ได้เปิดเนตรเปิดวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคือปู่ขาวแห่งวัดถ้ำแก้ว หรือองค์พญางูขาวในปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้ามิได้ไปไหน ข้าพเจ้าก็ยังจงกรมภาวนาณวัดถ้ำแก้วแห่งนี้ ซึ่งเป็นลำบทหรือเป็นสถานมุนีเป็นอาสมของข้าพเจ้า ยังมีมนุษย์โลกยังมีนักบวชนักพบฤาษีชีพราหมณ์ผู้มีบุญญาธิการมนุษย์ทั้งหลาย มาขอพรบนบานศาลกล่าว ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เจริญและรุ่งเรือง ขอทรัพย์ขอความสุขขออมิตังมหาพุทโธไม่ว่าอดีตชาติอดีตบุญบันดาล ลูกหลานญาติโยมทั้งหลาย ข้าพเจ้าคือปู่ขาวในอดีตชาติและอดีตปัจจุบัน อืมถึงกายวาจา จะละสังขาร ชีวิตจะดับสูญแต่ก็ยังมีภาพลักษณ์ยังเป็นศิละให้คงทนและยังอยู่ให้รู้ให้เห็น ก็ขอให้ปฏิบัติดีคิดดีทำดีมีอนุสงส์แห่งบุญและกรรมตามอัตภาพเจ้ากรรมและนายเวรของมนุษย์โลกขอให้ลูกหลานจงเจริญสุขพบแต่คุณงามความดีเจ็บอย่าให้ได้ภัยอย่าให้มีให้บังเกิดดังที่สิ่งปรารถนาของพวกเจ้า มาวันนี้อยากได้อะไรลูกหลาน
เลขท้ายสามตัวบนสองตัวล่างงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
อยากได้โชคลาภ อยากได้เลขได้หวย เพื่อจะนำไปเสี่ยงบุญบันดาลใช่ไหม
ค่ะ
เออ วันนี้ดันด้นมา มาหาข้า มาสืบสายสืบแนน มาขอบุญญาฤทธิ์ เพื่อเป็นเสวตฉัตร อยากได้เลขอะไรเลขตัวไหน
เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเจ้าค่ะ
อยากได้ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะและเลขท้ายสองตัวบนล่างค่ะ
หรือสองตัวบนล่าง หรือแล้วแต่บุญกรรม
ค่ะ
ที่มนุษย์เอ่ยมนุษย์ภาวนา ก็ขอให้เป็นเสวตฉัตรให้มีมาและให้บังเกิดให้ได้กินได้ใช้ได้ใจได้ทานขอเป็นบุญวาสนาให้บังเกิดและนำพา แน่ ถ้าพูดแล้วก็พูด ถ้าเอ่ยแล้วก็เอ่ย คิดแล้วค่อยทำ ทำแล้วอย่าคิดคือให้คิดแล้วก่อนทำทำอะไรนั้นไม่ใช่ทำแล้วก่อนคิด ฮึ เอาละ ถ้าเป็นเพชรเม็ดงามก็ขอให้ได้รางวัลชีวิตที่พึงปรารถนานะลูกหลาน มาวันนี้ก็ไม่มีอะไร นานๆได้ลุกขึ้นมาเอ่ยนานๆได้ลุกขึ้นมาเอ่ยวาจาขานไขกับญาติโยมไม่ว่า ค่าแห่งบุญกุศลค่าแห่งบุญบันดาล วันนี้ มาวันนี้ก็ไม่มีอะไร มรรคแปดคือพุทธทาสมหายานคือองค์ห้าเป็นบุญบันดาลแต่จะมาขออัฏฐมหายานแห่งบุญเก่าและกรรมใหม่ มนุษย์หรือพระสงฆ์กำลังเสวนากัน
พระสงฆ์
ให้เบาๆลงหน่อย ให้
หลวง ตา หนูบอกเลยเสียงดัง
ไม่อย่างนั้น
ทำไมคุยเสียงดังจัง
ก็ออกไปลานวัดข้างนอกก่อน
มันยาก ไม่รู้เรื่องเลยแก่แล้วแก่เลยนะเนี่ย
นี่แหละมนุษย์ พูดไปพูดมาก็เปรียบเสมือนอริยนสงฆ์แห่งบุญกรรม ฟังนะมนุษย์ โชคลาภวาสนาจะเกิดหรือไม่เกิดวันนี้ก็ขอเป็นบุญบันดาล มาจากไหนกันล่ะลูกหลาน
มาจากอำเภอเมืองศรีสะเกษกับมาจาก
อ่า สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด
บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดครับ
บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดค่ะ
บุรีรัมย์ร้อยเอ็ด
ทำอะไรกันหรือถึงมีจอมีภาพ
ทำยูทูบ
ถ่ายทำยูทูบ
ทำถ่ายทำปู่ค่ะ
เป็นสื่อใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่ครับ
เออ ก็ดี สื่อบุญบันดาลก็ขอให้เกิดบุญบันดาลนะมนุษย์
ถูให้
มาวันนี้ อยากได้ใช่ไหม
อยากได้ครับ
อยากได้ก็จะให้ ปู่เขาก็ไม่มีอะไรหรอก ก็มีแต่วาจาจะบอกนี่แหละใจก็ตั้งอานิสงส์ว่าขอก็จะให้ แต่ถ้าได้ขอฟักทองลูกใหญ่ๆสักหกลูกหรือเก้าลูกพอได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
วันนี้อยากได้บุญบันดาล อัฏฐมหายานเพียรว่ายตายเกิดอยู่ในมาตุภูมิมหาพุทโธเนี่ย องค์อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ไว้มานานแล้วล่ะ วันนี้ก็จะเปิดบุญบันดาล อริยเมตไตรมหายานว่าคืนฟ้าคืนดินลิขิตแห่งบุญกรรมอำนาจวาสนา ฟ้าเดือนหกหรือฟ้าเดือนแปด ก็จะบังเกิดเป็นแดนอานิสงส์แห่งเจ้ากรรมและนายเวร โพธิสัญญาณอำนาจวาสนามหาพุทโธหน้าที่นี้ อยากได้บุญบ่น้อยเอ้ย อยากมั่งมีสีสุขอยากได้ทรัพย์แน่นว่า
แม่นค่ะ
มันสิเป็นดังว่า มันสิเป็นดังเอ่ยหรือไม่ หรือเหตุสื่อเขาเรียกมาสื่ออีหยังลูก
ยูทูบ
YouTube หมายความว่าทางภาพและเสียงสื่อสาธารณะ ใช่ไหม
แม่น
แม่นครับ
ถ้าเกิดบุญบันดาล งวดนี้ ที่เจ้าขอ กูก็ไม่มีอะไรหรอก เป็นอัฏฐมหายานนี่คือปากกาและกระดาษใช่ไหม อยากได้ เป็นอัฏฐมหายาน ปู่บอกว่ามือทั้งห้าของปู่ เป็นอิทธิฤทธิมหายานแห่งรางวัลในงวดนี้ ถ้าห้าห้าห้า เป็นบุญบันดาล ก็ขอให้ทวีทรัพย์ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองดังที่อนุสงส์ในครั้งนี้ ถ้าเป็นบุญอริยนสงฆ์ตั้งแต่อดีตชาติมหายาน ก็ให้ไหลคืนบ้านคืนเมืองให้มาตุภูมิมหาชาติกำเนิดณอาสมหรือวัดลารามแห่งนี้ของข้าพเจ้ามหายานปู่ขาว จงเป็นอริยเมตไตรเสวตฉัตรให้กับมนุษย์เป็นแก้วกัลยาณมิตร ให้มีกินมีใช้มีจ่ายมีทานขนานับให้มนุษย์หลั่งไหลขอพรตั้งแต่มหายานในงวดนี้ จงอยู่ดีกินดีและมีสุขทรัพย์สินเงินทองอายุมั่นขวัญยืนถ้าห้าห้าห้า เป็นแก้วมณีโชติก็ขอให้เป็นอัฏฐมหายานคงฟ้าคงดินเลขท้ายสามตัวที่เจ้าเองเลขท้ายสามตัวที่เจ้าขอก็ขอเป็นอริยเมตไตรมหายานว่าพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังสังโฆรัตนัง จงบังกล่าวให้แก่มนุษย์ทั้งหลาย ให้เบิกบานอย่าได้มัวหมองให้เป็นทองผู้บริสุทธิ์จงมีสติและปัญญายึดมั่นถือมั่นอยู่ในค่าแห่งคุณงามความดีกิเลสเป็นบุญกิเลสเป็นกรรมขออนุสงส์ตรงอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าจงอย่าลืมปัญญาจงมีสติและคิดมั่นทำมั่นให้ยึดมั่นแห่งมาตุภูมิค่าแห่งคุณงามความดีความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอริยเมตไตรจงท่องและภาวนาว่าพุทโธจงบังเกิดธัมโมบังเกิดสังโฆบังเกิดเกิดด้วยพุทโธนะโมพุทธายะนะมะปะทัจจะพระกสะมหาพุทโธถ้าเลขห้าเป็นเลขรางวัลแก่มนุษย์โลกหรือพิธีกรรมมหายาน บารมีโชคลาภในงวดนี้เลขเด็ดในงวดนี้ที่เจ้าขอข้าก็จะเอ่ยว่ารางวัลชีวิตของข้าพเจ้าถ้ากสิณบุญอำนาจวาสนาก็ขอให้มาสามกษัตริย์ที่ได้บังเกิดในงวดนี้ถ้าสามเป็นกุมพีกุมพันแก้วยักษาก็ขอให้ลงหน้าอาสมของข้าพเจ้าแห่งนี้ให้เป็นดาบทมหามุนีสรีระของข้าพเจ้าเปรียบเสมือนพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังสังโฆรัตนังอรหังมหาพุทโธจงบังเกิดถ้าพุทธทาสมหายานเป็นบุญบันดาลมหามุนีเลขมหากุมพีกุมพันหรือดวงวิญญาณสังขารมหายานของข้าพเจ้าขอลงนะปงอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าห้าห้าห้าเป็นมหายานแห่งบุญกรรมพุทธทาสมหาพุทโธจงบังเกิดเอหิเอหิจิตติจิตังปิยังมะมะนะชาลิติมหาพุทโธจงลังฟ้าลังดินเป็นกสิณบุญข้าพระเจ้าขอเป็นรางวัลชีวิตแก่มนุษย์ให้เจ้าจงเบิกฟ้าเบิกดินเป็นสามกสิณอำนาจวาสนาด้วยดาบทมหาพุทโธยากตานังหัวตู่มหาบุญบารมี พุทธทาสมหาพุทโธพุทธทาสมหาธัมโมพุทธทาสมหาสังโฆจงมามะมามาถ้าสีเป็นอรหันต์ถ้าวาจาอันศักดิ์สิทธิ์เนรมิตถึงอำนาจวาสนาจงมาเป็นบุญบันดาลจงมามะมามาสิริมหาพุทโธจงบังเกิดถ้าสีเป็นกุมพีกุมพันถ้ารางวัลมหาชาติกำเนิดแห่งตบะเดชะบุญบารมีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเป็นอานิสงส์แก่ข้าพเจ้าให้เป็นบุญญาฤทธิ์อำนาจวาสนาข้าขออานิสงส์แก่ญาติโยมข้าขออานิสงส์แก่ลูกหลานจงมาเป็นสิริมหาพุทโธด้วยบุญใหม่และกรรมเก่าจงมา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 อรหังมหาพุทโธจงบังเกิดเที่ยวเพชรเที่ยวงามหาพุทโธจงบังเกิดยากตานังหัวตุมหาพุทโธจงมาจงลงมาจงลงมาจงลงมา จงลงมาพุทธทาสมหาชาติกำเนิดจงมามะมามาพุทธทาสมหาชาติกำเนิดจงมามะมามาสี่กุมพันมหาชาติกำเนิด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 จงมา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 อริยมหาพุทโธอริยมหาธัมโมอริยมหาสังโฆจงบังเกิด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 หญิงแก้วสาขามหาพุทโธจงมาเป็นอิหิอิหิมหาพุทโธข้าพเจ้าขอเบิกฟ้าเบิกดินเบิกกสิณในโยมโกฏอำนาจวาสนาแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์จงลงมาให้บังเกิดเป็นเขียวเพชรเขียวงาข้าพเจ้าขอจันตมหาพุทโธในคืนจงเป็นสิริมหาบุญญฤทธิ์จงเป็นสิริมหาบุญญฤทธิ์จงเป็นสิริมหาบุญญฤทธิ์อริยเมตไตรมหายานจงมาเป็นบุญบันดาลอำนาจวาสนามหาพุทโธเสตินันตัง้
โอ สาธุสาธุ
สิริมหายานสิริมหาพุทโธสิริมหาธัมโมอำนาจวาสนาจงบังเกิดด้วยเถิดสาธุ บ่มีหยังดอกลูกหลาน มีแต่แทนี่ล่ะหันได้กายมันดีหันมีกายมันแมนให้มันได้เงินแสนเงินล้านเออลูกหลาน เออ
โอ
เออ้
สาธุเด้
โตเดียวเม็ดเดียว
อปู่เอ้ย
โตเดียว
เลขจะแม่นงามคักปู่เอ้ย
เม็ดเดียว โตเดียวเม็ดเดียวลูกโตเดียวเม็ดเดียวโตเดียวเม็ดเดียวลูก
โอ้
เก็บให้อยู่นะปูเด้อสิเป็นดังๆเดี๋ยวมันจะบุญอยู่วัดเด้อ
ปู่เขาก็บ่มีหยังให้ลูกหลานดอก มีเท่านี้ล่ะกลับหน้ากลับหลังม้วนหน้าม้วนหลังก็คือห้าเจ็ดกับห้าสามแค่นี้ล่ะลูก
สาธุเด้ อปู่
เด็ดเด็ดคือเท่านี้ล่ะลูกเจ็ดห้าสาม สามห้าเจ็ดเจ็ดห้าสามสามห้าเจ็ดเท่านี้ล่ะลูก เออเอา เอาไปทีหลัง เออเอา
โอ้สาธุเด้อปู่เอ้ยมาทั้งสามตัวเด้อ
ดังแน่
สายบุญสาย สายบุญมาช่วยทำ เจดีย์บูรณะวัด
ใส่เอาเงินหมื่นเงินแสนให้มันได้กินได้ใส่ อืม อืม ได้แล้วก็แบกเทียนพรรษามาถวายในเด้อลูก
ค่ะ
อยากได้เทียนพรรษาใหญ่ๆจุดเข้าพรรษานี่ได้ยินบ่หน่อย
ได้ยินค่ะ
เออ ให้หุ่งให้เฮืองให้เหลืองไปทั่วฟ้าและแผ่นดินดีใจหลายที่ลูกหลานมาเยี่ยมมายามมาเที่ยวมาหาก็ขอให้เจริญสุขทุกทั่วหน้าเจ็บอย่าให้ได้ภัยอย่าให้มีให้เป็นสิริมหาพุทโธทั้งเช้าและเย็นทั้งมืดและคำฝ่าแจ้งแจ้งใสไปมาให้สะดวกให้เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองเออให้พ้นทุกข์พ้นโศกโรคร้ายภัยพิบัติทั้งหลายเด้อลูกหลานเลโลนเอ้ยเจริญบุญเจริญบุญลูก